กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พ่อเที่ยงเดินทางมาหาน้าเตี้ยเนาะครับ แต่บ่เจอกันครับผม พอดีมาเจอน้องวสันต์ครับผม น้องวสันต์เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีได้ ฝันเกี่ยวกับมอไซค์ ถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับคันใดออกเป๊ะๆเลยครับท่านผู้ชม มันจะออกเป็นคู่หน้า ส่วนว่าเลขมันมีสี่ตัวจังซี่ สิแบ่งออกเป็นสองคู่ ระหว่างคู่หน้ากับคู่หลัง มันจะออกคู่หน้าครับผม ออกตรงๆเต็มๆเลย งวดนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ว่าหมู่มายืมไปแล้วมันเสียเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าตัวเลขจะเป็นตัวใด เรื่องราวสิเป็นจังได เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามกับน้องวสันต์เนาะครับผมเนาะ น้องวสันต์ว่าอย่าลืมเด้อพ่อเที่ยงว่าซั่น เอาไปฝาก FC แน่ว่าซั่น เอาครับผม เดี๋ยวบ่หลายอย่าห่าง ไปฟังเบิ่งนำกันว่าตัวเลขเป็นเลขชุดใดตัวใด จับคู่ให้ตัวใด ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับ น้องเจ๊ก น้องวสันต์เนาะครับผมเนาะ
วสันต์ครับ
น้องวสันต์
หรือว่าน้องวสันต์ครับ
ชื่อเล่นเป็นชื่อเจ๊ก โอ้ แต่ว่าคนหน้าตาก็คืออยู่เด้เนาะ
ครับผม ฟาดเข่าอยู่ทางหลังเพิ่นครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาได้ฟาดเข่าได้ โอ้ย อีสานบ้านเฮาเนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
พู้น เพิ่นว่าสีกับบ่สี ต้องเอาแบบธรรมชาติเลย
เอาแบบธรรมชาติ เอาเฟืองไว้ให้งัวเด้
ครับ จังหอม
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายนำ
นั่นมันอยู่กับหนีเนาะ ยามมื้อคืนก็ฟาด ยามกลางเว็นก็
หนาว หน้าหนาวครับ
แม่น
โอ้
บ่ได้ตั้งใจสิถ่ายเลยครับท่านผู้ชม ที่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมีความฝัน อย่าลืมเด้อ เพิ่นว่าฝากให้ FC แน่ว่าซั่น บ่าวแอม
ครับผม
เออ ถ้าซั่นเราก็ต้องตั้งกล้องแล้วเนาะ เอาไปฝากไปต้อน FC แฟนช่องตัว ฝันว่าจังไดก็น้อง
ฝันเห็นรถคันเก่าครับ มันก็บ่ได้ฝัน
คุณอาครับ ขออนุญาตหยุดจักคราวหนึ่ง <laughs> สีเสียงแทรกซ้อนเข้ามา ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
ฝันเห็นรถคันเก่า
คันเก่าครับ รถคันเก่า ฝันว่าหมู่ยืมไป ไปเฮ็ดของผม ผมเสียครับ
รถมอไซค์เสีย
แม่นครับ
มอไซค์คันเก่า
มอไซค์คันเก่า คันแรก
คันแรกเลย ยี่ห้อหยังล่ะครับ
ยี่ห้อ MSX ครับ
MXS
โอ้ครับผม
ครับ
หมู่ยืมไปขี่หนีเลย
ขี่หนีเลยแบบ ขี่หนีเลย ไปเฮ็ดของผมเสียครับ
ครับ
บัดผมไปถามหาแล้วก็ว่าจักไปไสนะครับ มัน ผมก็จำทะเบียนได้แค่อันนี้ละ ทะเบียน 7830 นี่แหละครับ
มันเป็นเลขสี่ตัว
เลขสี่ตัวครับ
7830
มันมีแนวทางฝันเห็นรถคันเก่า แต่ปกตินี่ก็ยังอยู่อยู่บ่ครับ รถคันเก่า
คันเก่าก็
หรือขายไปแล้ว หรืออันนั้นไปแล้ว
ก็คืนเขาแล้วครับ
โอ้ คืนไปแล้ว อาจแม่ย่านาง หรือว่าเพิ่นสิมาให้
แต่ว่าสองคันนี่ก็ออกประจำครับ
ว่าแต่ฝันเกี่ยววันซะ
แม่น ออก บอกเลยตรงเลยครับ
คันเฮาฝันเกี่ยวมักจะนี่
คันนี้ครับ คันข้างในครับ
โอ้ อีกคันหนึ่ง มีอีกคันหนึ่ง
มัน
แต่เอาคันนี้ละ สามคันครับ เพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวคันนี้ เอาคันนี้ละ
เอาคันที่ว่า
เอ็มนี่
คันแรกเลยครับ
ฝันเกี่ยวนี่เคยออกบ่ครับ ทะเบียนรถคันนี้
ออกครับ
อุ้ย ออกเลยครับพ่อเทือง
ฝันเกี่ยวยามใดเข้ายาม
ฝันแบบว่ามันเสียนะครับ ทะเบียน
7830 7830 คันถามแม่นมักสิเอาตัวใดล่ะครับ ให้เอฟซีเนาะครับ พ่อเทือง
เน้น
ถ้าผมมักผมก็ข้างหน้าครับ
78
78
78 87 นี่แหละครับ
78 87
แม่นสามตัวก็ มันก็แล้วแต่เด้อครับ จับใส่เอา
จับใส่เอา
มักสอง
แล้วแต่มัก
78
แม่นครับ
แต่ที่เคยฝันเกี่ยวมันออกตัวใดครับ ที่มันเคยออก
มันส่วนมากข้างหน้าครับ
อ๋อ
78 มันก็เคยออกได้เนาะครับนี่เนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าข้างหลังมันก็ออกอยู่ดอก แต่ว่าโดนเทื่อครับ
มันจะบ่
แต่ว่าออก จับใส่กันแล้ว แล้วแต่มักครับ
อยู่ในนี้ละ
แม่น
ครับ
แล้วแต่สิมักแบบ
แต่ว่าส่วนมากที่เฮาฝันเกี่ยวกับรถเฮานี่ ส่วนมากจะเป็นเลขคู่หน้า
แม่นครับ
ฝันเกี่ยวกับตัวใดกับคันใดก็ออกคันนั้นดี
แม่นครับ
ประมาณนี้นะบ่าวแอม
ครับ 78
จับใส่เลยครับ
783 เนี่ยครับเนาะ
เลขแค่สี่ตัวครับ เดี๋ยวได้สิจับใส่
เอาจับสามตัวให้แน่ จับสามตัวให้แน่น้อง ให้น้องเจ๊กซะเป็นคนจับ จับสามตัวให้แน่
สามตัวบ่ครับ
ครับ สิจับตัวใดใส่ สิเป็นสามตัวใด
สามตัวบ่ครับ
ครับผม
เอา 870 ครับ
870
เออ งาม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 
870 เด้อครับท่านผู้ชม
870 โอเคเลยครับ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นตัดเล่น เพิ่นไปตัด 8778 เนาะ
ครับผม เอาอยู่ในนี้ละครับ
อยู่ในนี้แล้วครับ
ครับผม นี่ละ เอฟซีเบิ่งนะครับ
สี่ตัวนี่ล่ะ หนีบ่รอดแม่นบ่
ครับผม นี่ล่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ.
นี่ครับท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องวสันต์เนาะครับผมเนาะ หรือว่าน้องเจ๊ก เพิ่นฝันว่ารถเพิ่นหาย ยี่ห้อมัน MSX ว่าซั่น หมู่ยืมไป บัดนี้ไปถามคืน บ่เห็นบ่ฮู้บ่ทราบเลยว่าซั่น จักหายไปจังใดบ่ฮู้ครับผม แต่ว่าน้องวสันต์ว่าเคยฝันในลักษณะนี้ ฝันว่ารถหายแนวนี้ เลขมันสิออกคู่หน้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้น้องวสันต์ก็เลยจับให้ครับผมเป็น 7887 เด้อ เพราะว่าเลขเพิ่นทะเบียนเพิ่นมี 7830 น้องจับให้เป็น 7887 ถ้าสามตัวเพิ่นบัดเอาศูนย์เด้อครับมาใส่ทางท้ายบัดนี้ ตามจริงถ้าคนจับ 78 จังซี่น่าจะศูนย์ใส่ข้างหน้าจังซี่จะแม่นเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเอาศูนย์ใส่ท้ายก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นมักสามตัวในลักษณะนี้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม ไผมักบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ ถ้ามักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่ง อ่ะ สุดท้ายนี่ท่านใดที่มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับ ถืกสามตัวตรงๆ ได้มีเงินมีทองกันสู่ผู้สู่คน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าอย่าฟ้าวไปไสครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าพระราชา ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็คือว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาเพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้องเอาต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่ไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้าง
ครับ
คือไม้งิ้วดำ เสียมาเฮ็ด จะมารวมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด พงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา